สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาในช่องกิจโพสต์ Channel แล้ว ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย จริงๆนะครับ ตอนนี้มีกระแสตีกลับนะครับสำหรับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ คือ คุณชูวิทย์นั้นมีประสบการณ์ในธุรกิจสีเทานะครับเพราะเขาเป็นเจ้าพ่ออ่างเขาทำเรื่องอาบอบนวดมาก่อน การทำอาบอบนวดก็จะต้องรู้เรื่องราวต่างๆของตำรวจเป็นอย่างดี ก็จะต้องรู้จักตำรวจเป็นอย่างดีอย่างเพื่อนผมนะครับที่ทำบ่อนนะครับ ทำบ่อนมั่งทำบ่อนเล็กๆนะทำบ่อนมั่งทำจับยีกีมั่ง ทำอะไรบ้าง ทำนองนี้ก็มักจะรู้จักตำรวจ และรู้จักระดับใหญ่ๆด้วย นะ ที่จะรู้จักก็จะต้องมีกองปราบต้องรู้จักแน่แล้วก็จะมีตำรวจสนที่ไปทำอย่างนั้นนั้นก็ต้องรู้จักแน่ก็มีการคุยกันอะไรกัน จนเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันไปเลย นะ คุณชูวิทย์ก็เช่นกันนะครับในการอาบอบนวด ทำอาบอบนวด มันเป็นธุรกิจสีเทา นะครับเพราะการทำอาบอบนวด ในสมัยของคุณชูวิทย์นะมันก็คือซ่องดีๆนะครับเป็นซ่องไฮโซ สมัยก่อนนั้นมันมีซ่อง มีซ่องไม่ใช่ไฮโซซ่องเล็กๆ อันนั้นซ่องจริงๆแต่ในกรุงเทพ ผมไม่เคยเจอนะจะเจออยู่ที่ต่างจังหวัดเป็นซ่องเข้าไปแล้วก็มีน้ำ เอาน้ำใส่ขวดขวดหนึ่ง น้ำใส่ขวดเหล้าขวดอะไรขวดหนึ่ง นะ เอาเข้าไปแล้วมีกระโถนใบหนึ่ง ไปถึงก็ไปเอา สมัยนั้นก็ยี่สิบบาทสามสิบบาท อ่ะเอาเอาเสร็จปุ๊บก็เอาน้ำเนี่ยล้างไอ้โจอ่ะแล้วก็ใส่กระโถนแล้วก็กลับนั่นนั่นคือซ่อง ซ่องก็เป็นห้อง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 ทางเดินก็ เล็กๆอะไรคือคือซ่องดีนี่ครับซ่องคือแบบแม่น่ากลัวมากอะนะ ไปเอากันอย่างเดียว แล้วมันก็มีอาบอบนวด ในรุ่นผมก็จะมีโจโจ้ซานมี พิตตี้พิตตี้นะพิตตี้ที่เป็นชื่ออาบอบนวดนะ ก็จะมีเพลงวันนั้นคุณอนุทินยังร้องเลย ซากุระอยู่บรรทัดทอง อาริซันอยู่เยื้องไปหน่อย นะมีมีโจโจ้ซานอะไรต่างๆนั่นน่ะคือรุ่นพวกเราก็จะต้องไปเที่ยวที่นั่นสี่สิบบาท เปิดเป็นอาบอบนวดครับแต่ก็ไปซ่องเป็นซ่องไปถึงไปเอากันแต่นั่นดีหน่อยมีอ่างอาบน้ำเขาไปเอาเอาเอาสี่สิบบาท ยุคนั้นนะสี่สิบบาทยุคไหนวะ ตอนผมอายุยี่สิบก็ประมาณสี่สิบปีที่แล้ว แล้วก็ไอ้ไอ้นั่นเป็นซ่อง เป็นเป็นเกตล่างและ อาบอบนวดก็คือซ่องดีๆนี่เอง ก็ไปก็เอากันนะครับ หลังๆสุดก็ ที่ผมเที่ยวครั้งสุดท้ายก็สองพัน แบบไฮโซมากนะมีดนตรีมีนั่งกินเหล้ามีอะไร ไฮโซตอนนั้นก็ผมอยู่ที่คลองถม เพื่อนผมค้าทำนาฬิกาหนีภาษี คลองถมก็ต้องพาตำรวจตำรวจเศรษฐกิจนะ ตำรวจเศรษฐกิจไม่ได้แต่งเครื่องแบบนะผูกไทใส่สูทตำรวจเศรษฐกิจสมัยนั้นเรียกตำรวจเศรษฐกิจก็จะจับพวกของหนีภาษีนี่แหละครับ ก็พาพวกตำรวจไปแดกเหล้า แดกเหล้า ไปเอาตีหม้อไปแล้วไอ้เพื่อนผมก็เป็นคนจ่าย อันนี้เมื่อประมาณ สามสิบปีที่แล้ว สามสิบกว่าปีแล้วรูดบัตรทีเป็นหมื่น นั่นแหละคุณชูวิทย์ก็ทำอาบอบนวดระดับไฮโซ ก็คือซ่องไฮโซนะครับ ก็เลยรู้เรื่องราวต่างๆเวลาคุณชูวิทย์มาพูดถึงธุรกิจสีเทา มาพูดถึง จีนเทามาพูดถึงไทยเทามาพูดถึง การยัดเงินของตำรวจอะไรเนี่ย คุณชูวิทย์เป็นพระเอกเลยเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือมากๆจริงๆน่าเชื่อถือเพราะปูมหลังมีความรู้เรื่องราว แต่พอคุณชูวิทย์มาพูดเรื่องการเมืองโอเคคุณชูวิทย์ก็มีความรู้เรื่องการเมืองเคยเป็นนักการเมืองเคยเป็นสส เคยเป็นหัวหน้าพรรคเคยเป็นสสก็รู้เรื่องการ แต่คุณชูวิทย์ไม่รู้เรื่องการเรียกร้องประชาธิปไตย คุณชูวิทย์ไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์ ตุลาไม่อยู่ไม่ทัน ตุลาไม่ทัน ตุลาเรายังไม่โตกันเพราะคุณชูวิทย์รุ่นเดียวกับผมตุลาหนึ่งสี่หนึ่งสี่เราอายุสิบขวบ ใช่ไหมคุณชูวิทย์ก็อายุสิบขวบไม่ทัน มาพฤษภาพฤษภาทมิฬทันแต่เราก็ยังเด็กอยู่ ยังสิบกว่าขวบ ผมเรียนปวช ก็ยังไม่ทัน ตุลาพฤษภา ก็ไม่น่าทันก็มีครั้งเนี่ยไอ้เรียกร้องเนี่ย ไอ้เสื้อเหลืองเนี่ย พันธมิตรเนี่ยทันนปชทันกปปสเนี่ยทัน ก็ยังไม่เห็นคุณชูวิทย์ไปเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรเหล่านี้เลยไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาคุณชูวิทย์มาพูดถึงเรื่องการเมืองมาพูดถึง ประชาธิปไตยมันก็แบบ มันก็ไม่เต็มร้อยอ่ะเหมือนการพูดถึง ธุรกิจสีเทานะครับ ปรากฏว่าเมื่อมายุ่งการเมือง ตอนนี้ก็เป็นทีของสันทนะครับ สันทนาเขาผมผมยอมรับน้ำใจนะ ไอ้จริง ผมดูแล้วเอ้ยโอเคเลยว่ะ คือเป็นผมนะผมก็เลิกยุ่งเลิกออกสื่อเลิกอะไรไปละผมต้องกลับตัวไปอยู่ในถ้ำนอนเลียแผลแล้วสันทนะยังออกมาเป็นระยะระยะไว้ตอนนี้กระแสแม่งตีกลับมาทางสันทนะเว้ย <laughs> สันทนะ เพราะตอนที่จะไปต่อยกันที่ ที่หน้าพรรคก้าวไกลอ่ะ ใช่ไหม คุณชูวิทย์ก็เสียรังวัดเนี่ยคือคือมุกเนี่ยมันต้องนานๆใช้ทีมุกที่จะต่อยเฮ้ยเนี่ยคือครั้งแรกโอเคครั้งหลังมันไม่ได้ สันธนะก็ออกมา บอกว่า มาขอภาพองค์กรกล้องวงจรปิดนะช่วงที่มีการปะทะกันนะ เพราะว่า มันมีหนังสือจากกกต.ว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะไอ้จ้องวงจรปิดนั่นเจ้าจะไปดูมีคนเฟี้ยงขวดน้ำใส่สันธนะแต่อีกเรื่องหนึ่งกกต.บอกว่า คุณชูวิทย์ไม่ได้มีชื่อเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล และไม่พบว่า คุณชูวิทย์เป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกล นะ แล้วก็ ยังไม่มีการรับรองสสอย่างเป็นทางการฉะนั้นการที่ คุณชูวิทย์กระโดดขึ้นไปบนรถหาเสียง พร้อมกล่าวโจมตีพรรคการเมืองอื่นร่วมกับหัวหน้าก้าวไกลรวมเป็นประเด็นที่มีเรื่องกันกับหัวหน้าพรรคก้าวไกลตนจะดำเนินคดีอย่างแน่นอนอ้าว ตอนนี้สันธนะก็จะมาเล่นชูวิทย์แล้วก็จะกระทบไปถึงพรรคก้าวไกลด้วย ไปกระทบไปถึงด้วยนะ ตัวประเด็นที่ขึ้นปราศัยบนรถเปิดประทุนหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกลโจมตีไม่ใช่เพราะวันที่มีเรื่องกับตนวันนั้น ต้องอย่าลืมว่าผู้สมัครก้าวไกลหลายคนที่ชูวิทย์ไปร่วมปราศัยอีกหลายเขตจะเป็นเหตุให้ผู้สมัครคู่แข่งไปร้องเรียนหรือไม่ถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องที่เสียหายและมีผลกระทบต่อสารเทียนทำให้แพ้การเลือกตั้งเป็นสิทธิที่จะดำเนินคดีได้ ทั้งนี้ตนกับ นายชูวิทย์ได้กับถ้าตอบโต้กันจะเสียเวลาต้องคุยกันเป็นหนังสือและกฎหมายดีกว่า และเรื่องที่ให้ร้ายตนมาตลอดไม่ขอตอบโต้ ก็เขาพูดไป แต่ที่ละเมิดผมแล้วผมเสียหายจำเนินทุกคดี อ่ะก็ว่ากันไปแล้วกัน โอเคแต่เป็นนี้ก็โอเคนะแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ การที่ไปช่วยใครหาเสียงอะผมก็ช่วย ผมก็ไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงใครถามผมเลือกพรรคไหนผมก็บอกพรรคนี้ครับพรรคนี้ครับพรรคนี้ผมชอบพรรคนี้ มันมันก็มันไม่ไม่ได้ผิดมากมายนะถ้าผิดนะก็โดนยุบแม่งทุกพรรคอ่ะ โดนทุกพรรคเลยตอนนี้เราจะไม่มีสสในสภาสักคนหนึ่งเลย ถ้าผิดนะ <laughs> จริง อ่ะ แล้ว เขามาบอกว่าไอ้ลวงโลกก็พูดของมันทุกวันมันไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ยังมาพูดสื่อก็ให้พื้นที่มันเยอะมาด่าสื่ออีก <laughs> โอเค มันมีก็ประเด็นพวกนี้แหละนะ สรุปว่าไอ้ที่ผมที่ผม ผมเห็นที่ผมมาพูดวันนี้นะไม่ใช่เรื่องของคุณชูวิทย์กับคุณสันนาเท่าไหร่นะ เขามาพูดเรื่องเนี่ย ผมว่าไม่โอเคนะคุณสันธนะ คุณทำตัวแบบไม่โอเคเลย ไม่โอเคจริงๆ คือ คุณประกาศว่าคุณสนับสนุนพรรคก้าวไกลนะคุณประกาศว่าคุณมาช่วยคุณมาหามาที่พรรคก้าวไกลก็เพื่อจะมาแสดงความยินดีกับคุณพิธานะ แต่ปรากฏว่า ทางพรรคก้าวไกลไปให้ราคากับคุณชูวิทย์คุณก็กลับลำคุณก็เปลี่ยนไปเลย คุณคุณเหมือน จริงๆคุณควรจะเป็นนักการเมืองนะคือพฤติกรรมอย่างนี้มันเป็นพฤติกรรมของนักการเมือง เอาจริงพฤติกรรมอย่างนี้ เพราะตอนนี้ เขาก็มาวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์นะ สันธนะเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่า อยากจะเตือนพรรคก้าวไกล ยังอ่อนหัดทางการเมือง โอ้โหมึงโคตรแข็งแกร่งทางการเมืองเลยนะสันธนะ อะ อ่อนหัดทางการเมืองยังไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง เฮ้ยเขาเป็นสสมาสี่ปีนะเว้ยสี่ปีไม่มีประสบการณ์เมืองแล้ว แล้วใครจะมีประสบการณ์ทางการเมืองวะ อะสันธนะพูดผิดพูดใหม่นะ แล้วก็เขาเป็นสี่ปีกว่านะก่อนนั้น เขาก็หาเสียงมาก็สี่ห้าปีเขามีประสบการณ์มากนะ สันธนะ ที่จะ ได้ตำแหน่งประธานสภาโอ้ยตายแล้วสันธนะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว สันธนะกล่าวว่ามีเรื่องร้องเรียนในความเห็นของตนอยากให้มีการพิจารณาให้ถูกประเด็นเรื่องของตัวพี่คุณพิธาพรรคก้าวไกลก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการนำชื่อให้สมาชิกวุฒิสภาจะได้เป็นไม่เป็นชะตากรรมของสว จากที่ตนได้คุยกับสวที่เป็นเพื่อนเพื่อนกันโอ้มีเพื่อนเป็นสวเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเปิดเผยชื่อหน่อยสิว่าใครเป็นเพื่อนบ้างวะ คือคุณเป็นเพื่อนเขาแล้วเขาเป็นเพื่อนคุณหรือเปล่า อยากจะรู้นะไอ้สว แสดงว่าหลายคนด้วยนะสวที่เป็นเพื่อนเพื่อนกัน จากความเห็นส่วนใหญ่วันนี้คุณพิธาต้องสงวนท่าทีแต่ถ้าในเชิงลึกส่วนตัวสวไม่น่าจะโหวตให้ผ่าน คุณพิธาพรรคก้าวไกลเนื่องจากเราต้องยอมรับว่าผู้ที่จะมาทำหน้าที่ฝ่ายบริหารของพรรคก้าวไกลการทำงานเมืองต้องเปิดกว้างอย่าหวงก้างและบุคลากรของพรรคก้าวไกลหลายคนทั้งบัญชีรายชื่อและสสเขตหากมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ต้องเรียนอย่างตรงๆไม่เหมาะสมอ้าว ทำไมวะ มึงเอาอะไรมาคิดวะ ว่าใครเป็นสสเหมาะสมไม่เหมาะสมประชาชนเขาเลือกมามึงคือใครวะสันธนะ มึงมาบอกว่า เรียนตรงๆไม่เหมาะสมเอาใครวะเอามึงเหรอ เอามึงเป็นสสเหมาะสมไหม เอาคุณชูวิทย์เป็นสสเหมาะสมไหม เอาใครเป็นสสถึงจะเหมาะสมวะ เอาสนธิญาณสวัสดีไหมเอาศรีสุวรรณจรรยาไหม ฮะเอาเรืองไกรไหม เฮ้ยพูดผิดพูดใหม่ได้นะสันธนะ หากมีการประกาศอย่างเป็นทางการต้องเรียนตรงๆว่าไม่เหมาะสมการเมืองเป็นเรื่องที่พวกคุณเก่งพวกคุณเก่งต้องยอมรับแต่การเมืองมันเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นผู้มีประสบการณ์ตอนนี้พรรคก้าวไกลมีประสบการณ์เลยพรรคก้าวไกลต้องกลับไปทบทวนเองคือคือความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลมีบุคลากรที่พร้อมหรือไม่ไม่ต้องไปมองไกล มาแค่ประธานสภา อย่าอย่าไปอ่านต่อเลยเพราะว่า อ่านแล้วแม่งไม่โอเค คือคนคนนี้นะสันธนะประยูรรัตน์ ตอนแรก ก็มาพรรคก้าวไกล มาแสดงความยินดี พยายามจะมาช่วยพรรคก้าวไกล พอเขาเอาไม่เอาด้วย เขาไม่เอาด้วยแม่งมันกลับมาด่ากูเลย แล้วถ้ามึงรู้ว่าพรรคก้าวไกลเป็นอย่างที่คุณมึงด่าเนี่ย มึงจะมาทำไมวะตอนแรกมึงมาเพื่ออะไร ฮะ โอ้ยตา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 ย ตาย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  อ่ะ ก็จะไปซีเรียสเลยนะครับฟังเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วกันนะ เพราะว่า ดูแล้วมันไม่มีดีมีสาระอะไรมากมาย เลยเกี่ยวกับเรื่องคุณสันธนะ ไม่มี ไม่มีไม่มีอะไรมากมาย ตอนแรกก็คิดว่า มาดีมาดี มาดีแล้วก็ถอยหลังเข้ากองไปอย่างเดิม นะ ผมก็อยากบอกคุณสันธนะว่าคุณ คุณจะโงกดูเงาตัวเองบ้างว่าคุณมีความรู้ความสามารถขนาดไหน คุณเคยผ่าน การเป็นสสมาก่อนไหม คุณเคยผ่านการเป็นสวมาก่อนไหม คุณเคยทำงานการเมืองไหมแต่ก็ได้ข่าวว่าคุณก็ลงสสนะก็คุณก็สอบตกโอเคคุณก็ผ่านมาแล้ว แต่การที่เราจะไปสอนคน จะไปวิพากษ์วิจารณ์คนต้องวิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อผ้าวิพากษ์วิจารณ์ ตามหลักฐานตามเหตุผล การที่คุณน่ะไปพูดถึงพรรคก้าวไกลว่าอ่อนประสบการณ์ คุณพูดผิด คุณไปพูดว่าสสพรรคก้าวไกล ไม่เหมาะสมคุณพูดผิด คุณเป็นใครคุณที่จะมาตัดสินว่าคนนู้นดีคนนี้ไม่ดีคนนู้นเลวคนนั้นไม่ได้เรื่องคุณเป็นใคร คุณมาตัดสินได้ยังไงว่าประธานสภาที่พรรคก้าวไกลนำเสนอ ไม่ได้เรื่อง พรรคก้าวไกลเขาไม่โง่เขาไม่ได้ควายหรอกนะ เขาคงไม่เสนอคนที่ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายเขาคงไม่เสนอคนที่ไม่มีความรู้เรื่องกฎระเบียบข้อบังคับ ไปเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร นะ ถ้าเขาไม่มีจริงๆเขาให้พรรคอื่นทำหน้าที่ จริงๆ เข้าใจไหม และอย่าว่านะว่าเด็กเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ คุณอุทัยพิมพ์ชัยชนเป็นประธานสภาอายุเท่าไหร่เองวะ สามสิบหรือยังก็ไม่รู้ ทำได้คนที่ทำการยึดอำนาจ สถาบันกษัตริย์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พวกพญาพหลพวกชมพลปอพวกคุณปีดี อายุยี่สิบกว่าๆทั้งนั้นนะ อย่าไปด้อยค่าอายุคนอย่าแก่แล้วแก่เลยอย่าแก่เพราะแดกข้าวอย่าแก่เพราะเกิดก่อน นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอ นะ ก็ใครเห็นด้วยก็เห็นด้วยก็ดีไปใครไม่เห็นด้วย ก็ไม่ขอโทษหรอก ก็ไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยนะครับ มาซื้อกล้วยตากผมด้วยครับกล้วยตาก บางกระทุ่มครับ อดีตสสวันอยู่บำรุงก็เป็นคนตั้งฉายาผมยูทูบเบอร์ขายกล้วยตากขอบคุณมาก ห้าซองสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ ค่าส่งฟรีหรือจะสนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลสนับสนุนผมเอาเงินไปสู้คดีกับคุณอัจฉริยะกับนักร้องคุณวศินที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการและก็ศาลอาญาธน ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ แอดไลน์มาคุยกับผมครับ ไอ ดี ไลน์ก็จะ ขึ้นหลังจาก ผมพูดจบ inbox เข้ามาคุยกับผมครับใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้